ถึงคิวของต้น fichi แล้วจ้า ต้น fichi หรือต้นมะเดื่อของฝรั่งเนาะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลูกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอก fichi หรือว่าดอกมะเดื่อ ถ้าลูกจริงๆเขาจะมาอีกทีหนึ่งอันนี้เราจะได้กินก่อน เพราะว่าเขาจะเป็นดอกของ fichi หรือว่าดอกมะเดื่อนะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเหลือง ลูกเล็ก แต่อร่อยมาก เราได้ชิมแล้วปีที่แล้วอร่อยค่ะ ลูกเล็กไม่ใหญ่ อันนี้คือต้นมะเดื่อของเรา ออกใบออกดอก แต่ออกดอกของมะเดื่อไม่ใช่ว่าออกดอกเป็นดอกไม้นะคะ จะออกดอกเป็นลูกแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าดอกมะเดื่อ หรือว่า Fiori di fichi พันธุ์นี้เราชอบ ป้านางน้อยชอบนะคะ พันธุ์นี้ อร่อย หวาน <laughs> เป็นเบาหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะ ที่บ้านของเราปลูกอยู่ 2-3 สายพันธุ์เดี๋ยวจะพาเดินดูนะจ๊ะ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ อันนี้สีดำลูกจะโตหน่อยหนึ่ง นี่คือต้นของเขาต้นที่สองเนาะ อันนี้คือต้นที่สอง สีดำลูกโต แต่จะไม่ใช่พันธุ์ที่แห้ง เพราะเราชอบพันธุ์ที่ไม่ค่อยแห้ง เดี๋ยวจะอธิบายยังไงดี เดี๋ยวตอนที่เขาสุกเวลาเรามากินเราจะอธิบายให้ฟังว่าคำว่าแห้งกับไม่แห้งมันเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้พูดไปเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะ โอ้ย นี่ไง ลมแรงหักเลย เสียดาย อันนี้ก็คือดอกของเขาเหมือนกันนะคะ ดอก fichi ปลูกปีนี้ก็ปีที่ 4 แล้วมั้ง ก็จะเริ่มได้ผลผลิตแล้วปลูกต้นไม้ที่นี่ก็จะใช้เวลาสักประมาณ 3 ปี เพื่อที่จะให้เขาออกผลผลิต ออกดอกออกเมล็ดออกลูกออกผล ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ปี ปีนี้ก็ปีที่ 4 ก็เห็นเยอะละ เขาก็มาเยอะแล้วเนาะ นี่ปีนี้ออกมาเยอะเลย วันนี้อากาศดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เราก็ต้องรีบมาถ่ายภาพเก็บไว้ก่อน เพราะช่วงนี้อากาศแปรปรวน ถ้าวันไหนฝนตกเราก็จะได้มีสต็อก ส่วนอันนี้ต้นที่3 ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอด ปีนี้ก็รอดมา ก็จะต้นเล็กหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีดำเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เห็นดอกเขาเลย เขาก็จะยาวชลูดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าที่เรามี2ต้นน่ะอยู่ตรงไหน อันนี้คือต้นที่3นะคะ ต้นที่2ก็จะอยู่ตรงนั้น ส่วนต้นที่3ก็จะอยู่เยื้องไปอีกนู่น อยู่ใกล้ๆต้นเชอรี่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ